ครับ พี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่แปลงข้าวของคุณลุงสำเริงใจแสนนะครับ บ้านหนองนกชุม
อันนี้อันนี้น้ำน้ำชนประทาน
หมู่ที่สองครับ เทศบาลตำบลทุ่งทรายอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพี่น้อง อ่า เพิ่นอุดหนุนฟูกรีน สิบซองนะครับฟูกรีนเนี่ยพี่น้องสิบซอง ซองละแปดสิบเก้าบาทครับกับแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อ่าผมก็ แถม หนึ่งซองครับเสือ เสือตัวหนึ่งครับพี่น้อง ขอบคุณคุณลุงหลายๆครับคุณลุงเด้อครับเด้อ คุณลุง ใจดีครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งเข่าจังหน่อยครับอันนี้จะเป็นของอีกเจ้าหนึงนะครับพี่น้อง อ๋อของอาบกนะครับ โอ้พี่น้องเข่าครับ
พี่เมียฉันนี่แหละแต่เขาทำเองเขาจ้างยายบุก
อืมนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นซื้อสิบซองผมแถมซองหนึ่งนะครับพี่น้องครับแล้วก็เสียตัวหนึ่งนะครับเด้อขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ ลุงครับ พอดีผมมาหาอาบุกกับพี่น้องว่าหันผมบ่ได้อัดวิดีโอนะครับ ออกมาเนี่ยมันเป็นสี่แยกเลยพี่น้องแล้วคราวนี้รถมันตรงมารถมันสวนทางบ่ได้ครับผมก็ลบลบไปเพิ่น บัดก็นี่เพิ่นเอารถอีแตกมานะครับอีแตกขนยามาพอดีผมก็เลยขับรถตามเลย ขับรถตามมาเลยเลยมาหาเพิ่น เอาเพิ่นว่ามาทำอะไรกันเพิ่นว่า ผมก็ ว่าผมขายปุ๋ยอยู่อ้าวเอาปุ๋ยอะไรอ้าวก็มาเบิ่งแหละพี่น้อง พอไปมาคนเราคุยไปคุยมาแล้วก็อุดหนุนมา สิบซองครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยครับ การทำงานครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ เนี่ยอยู่ตามกลางท้องไร่ท้องนาเลยพี่น้อง ครับ สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องเข่าก็ได้ ฝั่งนี้จะเป็นอ้อยครับ เมื่อกี้อาบุกนี่ อาบุกนี่จะเป็นอ้อยได้พี่น้องครับ อาบุกนี่เอาสิบซองครับผมแถมซองอันซองหนึ่งคือกันครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลืมเอาเสียให้เพิ่นโอ้ยลืมคักลืมเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่นอยู่ครับ อ้อยก็งามเขากำลังงามพี่น้องครับ อ่าอ้อยกับอาบุกนี่คือ คือเพิ่น เพิ่นจะเป็นบำรุงดินครับพี่น้องเพิ่นเอาอันตัวไอ้แปดสิบเก้าบาทนี่ครับไปบำรุงดิน เร่งการแตกรากครับพี่น้องเร่งการแตกต้นครับกาบใบ นี่แหละครับ ฝั่งนี้ของคุณลุง คุณลุงก็จะเป็น แกก็เฮ็ดอ้อยครับแกก็จะเป็น เอาไปฉีดอ้อยเนี่ยพี่น้องกับบำรุงดินครับเร่งรากกาบใบคือกันครับ แต่ว่าเขาเนี่ยเราฉีดไปแล้วครับเราฉีดไปเมื่อวานนี่ผมเขามาหาเราซาโพด อันจะอันน้ำที่อยู่ทั้งรถเนี่ยจะเป็นฉีดอ้อยได้พี่น้องก็พอดีเลยครับ สีผสม แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมาเบิ่งเขาก่อนมาเบิ่งเขาก่อนครับ ครั้งแรกผมเข้าใจว่าเพิ่นมามาเบิ่งเขามาฉีดเขา แต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งเขาหลังจากนี้เพิ่นก็จะไปฉีดอ้อยพอดีครับพี่น้องเอาสิเอาผู้กินไปผสมน้ำฉีดอ้อยพอดีครับ นะครับนี่ก็เป็นพี่พี่ชยุทธนะครับเด้อเป็นผู้จัดการครับ เฮ็ดงานช่วยกันพี่น้องดูแลกันไปครับนี่เขาจะเป็นเขาเขาพี่น้องเพิ่นครับ จ้างอาผม เฮ็ดนี่จะเป็นเขาเพิ่นจะเป็นเขาเพิ่นสิบห้าไร่ครับพี่น้อง
ตันละห้าร้อย
เบิ่ง นี่ครับพี่ชัยยศ
ครับ เนี่ยมาบ้านมาเอ้ยนาพ่อสำเริงลุงสำเริง
ครับนี่ละ
เออ ลุงสำเริงต้องพูดเนอนะไม่เนอเนี่ยไม่ใช่สำเริงแท้อ่าสำเริงแท้ต้องเนอ
นี่ครับ
ถ้าสำเริงสำเริงไม่เนอนี่ปลอม
นี่อุปกรณ์ทำการทำงาน
ปลอม
ทำงานเพิ่นน้อง ลุยแตกคู่ใจเพิ่นครับ นี่จะเป็นเขาเพิ่น จะเป็นของเพิ่นโดยตรงครับ
เอ๊ะเช้าช่วงเช้าเนี่ยแอปไม่ต้องโทรมาช่วงไหนก็ได้
ครับครับครับ
ลุงอยู่ลูก
ได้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 ฝากแนะนำให้ผมเลยเด้อ
เออเออ
แนะนำพี่น้องเราหน่อยครับ
เออ
ผมจะเข้าไปหาทุกคนนั่นแหละผมอะ
เข้าไปหายติเตี้ยติข้าวก็ต้อง นาผมเป็นนาผมยกให้เขาไปต้องสี่สิบห้าสิบไร่อ่ะ
อ่า หลายตีนะห้าสิบไร่โอ้โห
โอ้ข้าวโอ้ข้าวดีกว่าข้าวผมนี่อีก
ได้ได้เดี๋ยวผมไปไปหาน้องมัน
เออ
เสียตีแล้วเนี่ยมีนาตั้งห้าสิบไร่ไปเสียตีแล้วเนี่ย
ซื้อเขาซื้อมั่ง
อืมก็ซื้อด้วยอ๋อครับ
ผมให้ไปสามสิบแล้วก็ไล่อีกสิบห้าแล้วก็เขาซื้อพี่สาวซื้ออยู่อะ
อืม อืมพิยุอ๋อ
ซื้ออยู่ไปสิบ เพราะว่ามันอยู่ติดกันแล้วก็อยู่ได้แต่แปลงนี้
อืม ครับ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 
แปลงป่าอ้อย
ครับครับ
ของผมมีเหลือเท่านี้เนี่ย
คุณลุงแล้วสมัยก่อนมันเป็นดงเป็นป่าเป็นอะไรยังไงไหมครับได้มาถางมาอะไรยังไง
ก็ ก็มาถางมั้งรุ่นพ่อปู่เจ้า
อ๋อ อ๋อ
เป็นป่าเป็นป่า
แอปแม่ย่ายายอะ
อ๋อต้องมาถางเอาใช่ไหม
มีเสือ
ถาง
อ๋อ
มีสิงห์มีช้างมีทุกอย่างแต่ก่อนอ่ะพ่อใหญ่รันบอกมีทุกอย่างครับ
เออ ทุกอย่าง
อ๋อ
มีทุกอย่างเป็นป่าเลยละแถวนี้
ป่า
อ๋อ
เป็นป่าน่ากลัวมากแต่ก่อนครับสมัยก่อน
โอ้ ปู่หรือตาเขานี่
รุ่นรุ่นตาผม
ที่ไม่น้อยนะ
อืม
แบ่งลูกคนคนนึงโอ้โห
พ่อใหญ่รันนะที่ไม่ใช่น้อย
ครับอืมอืมอืม
มาอยู่ในหนองชุมก็ว่าไม่ธรรมดาเนี่ยที่ดินนะ
ครับ
ทีนี้ลูกเยอะก็แบ่งลูก
เป็นของลุงหมดแล้ว
ลุงแล้วแล้วแล้วน้องไอ้วังวังน้ำแดงเนี่ยส่วนมากย้ายมาจากไหนสุพรรณ
เนอ สุพรรณกับ
จากอำเภออะ
ชัยนาท
อืมนี่ครับ
อ๋อ
บ้านเกิดเพิ่นอยู่สุพรรณนะพี่น้อง
ชัยนาทแล้วก็นครปฐม
อ๋อนครปฐมเนาะ
ผมสาม
อ๋อแถวหมู่บ้านอะไรครับอำเภออะไรที่ย้ายมานี่นี่
ที่ที่หมู่บ้านผมอยู่มันอำเภอวัดสิงห์
อ๋อวัดสิงห์เนาะชัยนาท
อืม
แต่ก็ไม่รู้มาผสมกันหมดแล้วอะ
อืม
ไม่ว่าอีสานไม่ว่าสุพรรณ
มาอยู่ทุกๆภาคก็อยู่ด้วยกันหมดแล้ว
ภาคไม่อยู่
ผสมกันหมด <laughs> เป็นอันเดียวกันหมดแล้ว
ปนหมดแล้ว